โซลงโปร่งสบาย ไม่มีใครให้ปวดหัวใจ เต้นให้มันฉันยิ้มให้ดาวคืนนี้ฉันเป็นเจ้าแห่งฟลอร์ ฉันไม่ต้องรอใครอีกแล้วหัวใจฉันมันเป็นของฉันเอง ลมเย็นพัดมาเบาๆเมื่อโลกนี้ร้องเพลงโซลงโปร่งสบาย ไม่มีใครให้ปวดหัวใจ เต้นให้มันฉันยิ้มให้ดาวคืนนี้ฉันเป็นเจ้าแห่งฟลอร์ เคยมีน้ำตาเคยเสียเวลาแต่วันนี้ฉันไม่ต้องกลัว เดินลุยไป ไม่ต้องมีเงาปล่อยชีวิตให้เต้นตามตัว หมอลำพูดสำเบียนหนักหัวใจฉันมันไม่พักแสงไฟสะท้อนกระจก อิสระฉันมันโคตรจะสนุก โซลงโปร่งสบาย ไม่มีใครให้ปวดหัวใจ เต้นให้มันฉันยิ้มให้ดาวคืนนี้ฉันเป็นเจ้าแห่งฟลอร์ Hey yeah. ยกโยโยกย้ายสนุกสนานปลากระโดดลานเหมือนเต้นตามเสียงยกโยโยกย้ายใจมันเพลินหัวเราบรรเลงเสียงน้ำเคล้าลม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิสระชนคนเมืองกุมนะคะ วันนี้เราพาทุกคน มาขับรถเล่นกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ที่กุมภวาปีบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไม่หนาวมากไม่ร้อนมากนะคะ อากาศ เย็นกำลังดีนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าองศา เราก็เลยพาทุกคนออกมาขับรถนะคะขับรถเที่ยวกันนะตรงนี้นะคะเราพาทุกคนข้าม ข้ามฝั่งมายังอีกฝั่งตรงกันข้ามกับ ฝั่งหลังศาลเจ้าปู่ย่าอำเภอกุมภวาปีนะปกติเราจะพาทุกคนเลาะอยู่ทางโน้นนะเห็นไหมคะปกติเราจะเลาะกันอยู่ทางโน้นแต่วันนี้เราพาทุกคนข้ามมา เลาะเลาะฝั่งนี้กันนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคน ไปขับรถรอบหนองหานเล่นกันนะคะรอบหนองหานกุมภวาปีนะคะแล้วก็จะพาทุกคนไปดู ท่าเรือทะเลบัวแดงนะคะต่างๆนะคะว่า แต่ละท่าเนี่ยเขามีการเตรียมการต้อนรับนักนักท่องเที่ยวอย่างไรกันบ้างนะคะก็ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าท่านะคะท่าหลักๆที่จะพาทุกคน ล่องเรือชมทะเลบัวแดงกันได้นะคะวันนี้เราก็ มาฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะเรามาเริ่มต้นทางฝั่งทาง ด้านทิศตะวันออกนะคะเพื่อที่จะพาทุกคนมาทาง ฝั่งท่าเรือทางด้านโนนน้ำย้อยก่อนนะคะอันดับแรกโนนน้ำย้อยแล้วก็ ก็จะไปท่าเรือชายแลไปท่าเรือโคงแล้วก็เราจะอ้อมไปยัง ท่าเรือบ้านเดียมนะคะแล้วก็เราจะกลับไปที่บ้านดอนแก้วแล้วก็กลับบ้านกันนะคะนี่คือการขับรถรอบหนองหานทริปขับรถรอบหนองหานกันในฤดูหนาวแรกของเราในครั้งนี้นะคะทุกคน วิวตรงนี้สวยมากเลยนะคะปกติเราจะมองจาก ฝั่งทางด้านโน้นนะคะทางด้าน อากาศอำนวยทางด้านโน้นนะคะชุมชนอากาศอำนวยแล้วก็หลังศาลเจ้าปู่ย่านะวันนี้เราพาทุกคนขับรถข้ามสะพานน้ำเปล่านะคะมาแล้วก็มาอยู่ฝั่งเนี้ยที่เราเห็นยกยอตั้งเรียงรายรถใหญ่วิ่งผ่าน เนี่ยค่ะ เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของลำน้ำเปล่านะคะทุกคนฝั่งนี้คือจุดเริ่มต้นของลำน้ำเปล่านะคะเพราะว่าต่อไปก็ทางนู้นก็เป็นหนองหานแล้วนะคะทุกคนนี้เราจะพาทุกคนขับรถ รอบหนองหานกันนะคะทุกคนไปกันเลย ไปค่ะ ลุย
โซลงโปร่งสบาย ไม่มีใครให้ปวดหัวใจ เต้นให้มันฉันยิ้มให้ดาวคืนนี้ฉันเป็นเจ้าแห่งฟลอร์
ตรงนี้เป็นจุดยกยอนะคะของ ทางฝั่งบ้านนาแบกนะคะวิวตรงนี้สวยมากถ้าเรามองจากฝั่ง อากาศอำนวยนะคะฝั่งโน้นมาเราจะเห็น จุดยกยอตรงนี้ สวยมากเลยนะคะ ไปค่ะทุกคน ลุยค่ะไปดูท่าเรือทะเลบัวแดงกันรอบหนองหานไปเลย
ลมเย็นพัดมาเบาเบาเมื่อโลกนี้ร้องเพลงโซลงโปร่งสบาย
บริเวณนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของลำน้ำปาวนะคะ ถ้าขึ้นไปทางเหนือก็จะเป็นหนองหานแล้วนะทุกคนตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นเลยตรงนี้คือยังเป็นน้ำปาวอยู่นะคะ
เคยมีน้ำตาเคย
ทางนี้ก็คือบ้านนาแบกนะคะทุกคน
ฉันไม่ต้องกลัว เดินลุยไป ไม่ต้องมีเงาปล่อยชีวิตให้เต้นตามตัว หมอลำพูดสำเบียนหนักหัวใจฉันมันไม่พักแสงไฟสะท้อนกระจก อิสระฉันมันโคตรจะสนุก โซลงโปร่งสบาย ไม่มีใครให้ปวดหัวใจ เต้นให้มันฉันยิ้มให้ดาวคืนนี้
ต่อจากบ้านนาแบกก็จะเป็นบ้านดอนเงินนะคะ ตอนนี้เราอยู่เส้น เส้นรอบนะคะถนนเส้นรอบหนองหานนะคะ เส้นนี้เราขับรถเล่นได้นะคะเพราะว่ารถไม่เยอะนะคะทุกคน มันเป็นเส้นรอบหนองหานนะคะ ไม่ใช่เส้นที่รถ รถบรรทุกวิ่งนะคะ ถ้ารถโดยสารรถยนต์ก็จะวิ่งอีกเส้นหนึ่งอันนี้เราออกมาเส้นนอกนะคะ ตรงนี้ยังอยู่ในเขตของบ้านนาแบกอยู่นะคะ ก็จะมีจุดยกยอเป็นระยะระยะนะคะทุกคน แล้วบ้านแถวนี้เขาอยู่ริมน้ำกันก็จะมาทำยอเล็กๆยกกัน
สองล้อหมุนไปตามถนนสายยาว สองข้างทางมีเรื่องเล่าธรรมชาติหนึ่งงาม
แวะกินข้าวร้านเล็กที่ไม่เคยเห็น อิ่มใจในทุกสิ่งเล็กๆที่เราได้เจอ
การเดินทางของเรามันมีแค่ฉันและเธอ ลมพัดเบาๆ บอกเรื่องราวเสมอ งังต้นนอนบนภูเขารอชมทะเลหมอกตอนเช้า
ก็มีจุดยกยออยู่ตรงนี้เยอะเลยนะคะทุกคนมาถ่ายรูปกันได้นะ
แค่มีเธออยู่ด้วยก็พอแล้วในใจ
ตรงนี้น่าจะเข้าเขตบ้านดอนเงินแล้วนะคะ
ร้านขายของข้างถนนที่เราผ่านไป ซื้อของฝากเล็กๆพร้อมเสียงหัวเราะ
ฝั่งนี้จะมีจุด ยกยอจุดชมวิว
เส้นทางนี
ให้เราได้ถ่ายรูป้
ยาวไกลแต่ไม่เคยเหงา
อยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครที่ชอบแบบว่าวิวธรรมชาติธรรมชาตินะคะทุกคน
เพราะเธออยู่ข้างๆเรา
ก็มียอมี
มีเธอในทุก
สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะคะก็แล้วก็มีปลูกผักนะคะริม
ฟ้าส
ฝั่งีน้ำเปล่านะคะ
ทองเปลี่ยนเป็นสีคราม
ใครชอบแบบบรรยากาศแบบ
ระหว่างทางเรา
ธรรมชาติธรรมชาตินะคะชอบท่องเที่ยวแบบ
มองตา
ธรรมชาตินะคะมาเที่ยวทางแถบนี้ได้นะคะเพราะว่ามีวิวแบบธรรมชาติให้เราได้
การเดินทางของเรามันมีแค่ฉันและเธอ
ถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ
ลมพัดเบาๆ บอกเรื่องราว
ฝั่งตรงข้ามไปตรงนู้นนะเป็นเกาะดอนแก้วนะคะทุกคน
กางเต็นท์นอนบนภูเขารอชมทะเลหมอกตอนเช้า
ตรงนู้นที่เราเห็นอยู่ตรงข้าม
แค่มีเธออยู่ด้วยก็พอแล้วในใจ
เป็น บ้านดอนแก้วนะคะเป็นเกาะ อยู่ตรงข้ามกับบ้านดอนเงินนะคะ ฝั่งนี้เป็นบ้านดอนเงินฝั่งนั้นเป็นบ้านดอนแก้วนะคะ
เสียงลมกระซิบเหมือนเพลงรักเบา
รู้สึกถนนข้างหน้าก็กำลังมีการปรับปรุงนะแล้วก็ต้องขับแบบ
ที่ส่อง
ระวังนิดนึง ก็ไม่รู้ไปได้ไหมไปได้
ๆยิ้มของเธอคือสิ่งที่ฉันต้องการการเดินทางนี้ไม่มีวันจาง
น่าจะไปได้อยู่ บ้านดอนเงินก็มีวิลล่านะคะวิลล่าให้เราได้พักนะคะ หลายจุดเลยนะคะให้เราได้มีห้องพักนะคะ มีวิลล่าให้พักแล้วก็ ให้เราชมวิวน้ำเปล่าด้วยนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวทะเลบัวแดงเที่ยวอำเภอกุมภวาปีก็มาแวะพักที่วิลล่าแถวๆบ้านดอนเงินนี้ก็ได้นะคะ เราจะได้ดูวิวไปด้วย นี่แหละค่ะจุดเริ่มต้นของลำน้ำปาว ต่อไปก็จะเป็นหนองหานแล้วนะคะทุกคน
คนเราเหมือนทางยา
ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะเริ่มเป็นลำน้ำ
ว จะเดินไปช้าหรือเดินไปเร็ว
โค้งเยอะนิดนึงนะคะตรงนี้
ไม่มีใครรู้ตอนจบเป็นเช่นไร แค่ก้าวขาไปให้ใจไม่เหงา จะเดินไปคนเดียวก็ไม่เป็นไร จะเดินไปกับใครก็สุขได้เหมือนกัน ถ้าหัวใจ ยิ้มบนทุกเส้นทางนั้น ชีวิตมันงาม ไม่ว่าทางใด ลมพัดใบไม้ตกตรง
ถ้าใครมาที่อำเภอกุมภวาปีนะคะถ้าเห็นยอเล็กๆแบบนี้นะ
ดูตะวันเบิร์นแสงส่องมุมไกล
แสดงว่า มาถึงเขตอำเภอกุมภวาปีแล้วนะคะ เพราะว่า ยอเยอะมากเยอะมากเลยนะคะแถวๆไม่ว่าจะเป็นหนองน้ำไม่ว่าจะเป็นที่ลำน้ำปาวหรือว่า
บางครั้งเงียบงันบางครั้งเสียงดังไป
ทางฝั่งถนนมิตรภาพเองนะคะก็
แต่ในหัวใจ
จะมียอเล็กๆแบบนี้นะคะ
ยังเดินต่อ
ยกอยู่
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องหา
ถนนมิตรภาพนอกจากจะมีร้านขายข้าวหลามนะคะ ก็ก็มียอเล็กๆให้เราดูแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ต่อไป
คนกุมภาวาปีนี้ยกยอเก่งนะคะทุกคน
จะเดินไป คนเดียวก็ไม่เป็นไร จะเดินไป กับใครก็สุขได้เหมือนกัน ถ้าหัวใจ ยิ้มบนทุกเส้นทางนั้น ชีวิตมันงา
ฝั่งตรงข้ามเราก็คือเกาะดอนแก้วนะคะ
ม ไม่ว่าทางใด
ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านดอนแก้ว
บางครั้งมีน้ำตาบางครั้งหัวเราะ บางครั้ง
ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเข้า
บางครั้งก็ลุก
ส่วนที่เป็นหนองหานแล้วนะคะ
แต่ทุกอย่างก้าวคือบทเรียนที่สุข
เราพาทุกคนดูวิวการยกยอ
ชีวิตนี้คือเพล
ริมน้ำเปล่ากันตรงนี้จุดยกยอเยอะเลยนะ
ง บรรเลงเรื่อยไป
เราจะพาขับไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่จอดนะคะ ดูวิวไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะไปจอดที่ท่าเรือกันนะคะ เราจะไปดูบรรยากาศท่าเรือทะเลบัวแดงกัน ขับรถชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ อากาศเย็นสบาย ชาวบ้านเขาก็ปลูกผักกันนะคะ ใครที่อยู่ริม ผัก แถวๆนี้คือได้น้ำธรรมชาติผักสวยมากผัก
ถ้าหัวใจมันมัวแต่ช้ำ
งามมาก ตอนนี้เรา อยู่ที่บ้านดอนเงิน
กับคำคนที่แทงเป็นย้ำ
กำลังปลูกผักกันเลยนะ
ไม่ว่าทำดีแค่ไหน
ช่วงนี้ผักเยอะมากผักที่ตลาด เป็นผักที่ชาวบ้านปลูกกันนะคะ
ก็ไร้ค่า
แล้วไปขายที่ตลาดนะ ช่วงนี้เราจะมีผัก
เขาว่าดีเขาว่าเลว
ที่ไม่ใช่ผักนำเข้านะคะ ช่วงนี้เราจะมีผักแบบ ผักบ้านๆกินเยอะมากเลย
คำของเขาพัดเหมือนลมเปลว
ที่ตลาดกุมภาวาปีนะคะ
อย่าเสียเวลาอย่าเสียใจ ต่อให้พยายามยังไง ไม่มีวัน ถูกใจเขาหมด
วิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำปาวก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
เดินต่อไป ทางที่เรารัก แค่หัวใจไม่แตกหัก
ก็คือยกยอหาปลาอยู่ริม ฝั่งน้ำนะคะใครมีเรือก็เอาเรือเรือหาปลานะคะเรือประมง
ก็พอแล้ว
เล็กๆนะคะ ออกหว่านแห กัน และส่วนมากก็ยกยอจะเยอะมาก นี่ก็คือไอ้แค่ส่วนหนึ่งนะข้างหน้าเรายังมีจุดยกยออีกหลายจุด สวยๆทั้งนั้นเลย
น้ำคำคนเหมือนเข็มในฝน
ยอเยอะมาก
ยิ่งฟังยิ่งเจ็บยิ่งสับสน
ขับมาฝั่งนี้
ปล่อยไปเถิดอย่าถือใจ
พามาดูยอโดยเฉพาะเลย
โลกกว้างใหญ่
คนลุ่มน้ำนะคะ
ไม่ต้องหวังเดินตามฝัน
ชีวิตก็อยู่กับน้ำนะคะยกยอหาปลานะคะ
อย่าหวาด คำคนแค่เสียงผ่านไป อย่าเสียเวลาอย่าเสียใจ
ปลูกผัก ช่วงนี้น้ำลงน้ำไม่ท่วมนะ
ต่อให้พยายามยังไง
ก็ดินก็จะแบบ อุดมสมบูรณ์นะคะทุกคน
ไม่มีวันถูกใจเขาหมด
สารอาหารเยอะนะคะ ช่วงนั้นน้ำน้ำหลากน้ำมันก็ขึ้นพอน้ำมันลงแล้วดินมันจะดีมากเลย
เดินต่อไป ทางที่เรารัก
แล้วก็ปลูกผักได้งามมาก
แค่หัวใจไม่แตกหัก
ผักปลอดสารพิษ
ก็พอแล้
นี่จุดยกยอ เยอะเลย เราจะเห็นยอแบบนี้ไปตลอดเส้นทาง
ว
ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เราขับไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นยอแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆตลอดเส้นทางนี้เลยนะ ชาวบ้านเขาก็มาปลูกผักกัน ปลูกผักยกยอ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ข้างลำน้ำก็มีผัก ข้างลำน้ำมีผักกินเยอะเลยผักธรรมชาตินะคะ ปลูกผักกัน แต่ยังไม่จอดนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆก่อนนะ ไปจอดที่ท่าเรือทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ
ฟ้าสีครามยามเช้าแสนสดใส ลมพัดไว้เบาๆ
ที่เราเห็นเป็นเหมือนหญ้าๆนะไม่ใช่หญ้าไม่ใช่พื้นดินนะ พื้นดินจะมีตรงที่แค่ที่ปลูกผักแค่นั้นนะคะตรงไปคือน้ำนะคะทุกคน
ดอกบัวแดงบานทั่วสาย
คือหนองหานเนี่ยมันเป็นแบบ
งามเกินคำบรรยายให้ใจล่องลอย
น้ำไม่ลึกนะคะ เป็นหนองหานเป็น อ่าคล้ายๆ
น้ำสะท้อนแสงตะวัน
ทะเลสาบน้ำจืดนะคะแล้วก็เป็นน้ำที่ไม่ลึกนะคะ
ระยิบ ภาพสวรรค์
แล้วก็จะมีหญ้าขึ้นปกคลุมอยู่แบบนี้แหละถ้าเขาไม่มาเอาออกให้นะ
อยู่ตรงนี้ น้องหานที่
เนี่ย อันเนี้ยหนองหานนะทุกคนนี่เห็นเป็นหญ้าๆนี่คือเป็นน้ำนะคะ น้ำอยู่ข้างล่าง
ดอกบัวสีแดงเรียงร้อยเป็นพัน
แต่เขายกยอเขาก็กันกันเอาพวกเจาะพวกแหนออก แล้วก็เหลือที่ไว้สำหรับยกยอนะ
สายน้ำเย็นฉ่ำกับฟ้ากว้างไกล
เห็นไหมคะเขาก็ทำเป็นแบบ ช่องสี่เหลี่ยมไว้ให้ให้ยอยกได้นะ
ฉันอยากหยุดเวลาไว้
เห็นไหมคะนี่
ที่นี
จุดยกยออีกจุดหนึ่ง
่
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราถึงบ้านไหนแล้วนะ ต่อจากบ้านดอนเงินนี่ก็จะเป็นบ้านยางหล่อแหละ
เรือพายล่องลอยช้าในยามเช้า เงาเมฆขาว สะท้อนน้ำลึกล้ำ
เราจะข้ามสะพานขาวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราเจอสะพานแบบนี้เราก็จะข้ามสะพานแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะได้วิ่งรอบหนองหานได้นะคะ
ทุกอย่างที่นี่
เพราะว่าเขาก็จะมีห้วยพวกหนองพวกห้วยพวกเนี้ย ออกไปตลอด ตามหนองหานเขาก็จะมีคลองน้ำออกไป
ดอกบัวแดงบานเหมือนใจเบิกบาน
มีลำห้วยออกไปแต่ละหมู่บ้านนะคะ แยกออกไป
ที่รักงามเกินกาลเวลา
ตรงนี้ น่าจะเป็นของ นี่ท่าเรือเรามาถึงท่าเรือทะเลบัวแดงของ
ดอกบัวสีแดงเรียงร้อยเป็นพัน
โนนน้ำย้อยนะ น่าจะเป็นของโนนน้ำย้อยนะคะ
สายน้ำเย็นฉ่ำกับฟ้ากว้างไกล
เดี๋ยวเราจอดแวะ พักตรงนี้แป๊บนึงนะคะมาดูท่าเรือแป๊บนึง
ฉันอยากหยุดเวลาไว้ที่นี่
ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่มา ท่าเรือทะเลบัวแดง เราหาที่จอดรถ ว่าไง มาจอดรถแป๊บนึง ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือทะเลบัวแดงนะเป็นท่าแรกแล้วไม่รู้ท่าไหนเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูก่อน ท่าเรือตรงนี้ท่าไหนนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดฤดูการท่องเที่ยวนะคะนักท่องเที่ยวยังไม่มา เป็นสะพานสีชมพูนะคะ อันนี้ท่า อันนี้บ้านไหนคะ บ้านโนนน้ำย้อยท่าท่าโนนน้ำย้อยใช่ไหมคะ
ที่ท่าเรือน้ำย้อยแต่มันมันวิ่งไม่ได้มันมีป่า
มันมีป่าอยู่เขายังไม่ลอกให้
จ้ะเขายังไม่ลอก
เขา เขายังไม่เปิดฤดูการท่องเที่ยวใช่ไหมคะอ๋อ
ถ้าไม่มีป่าเขาก็เปิด
แต่ว่าเขาจะมาเอาออกให้ไหม
ออกมาออกแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ล่ะ
อ๋อ ตอนนี้บัวยังไม่บานบาน
ตอนนี้บัวยังไม่บาน บานอยู่แต่ไม่ไม่เยอะ
อ๋อ ยังไม่เยอะ อ๋อค่ะตอนนี้เรือก็ยังออกไม่ได้นะคะต้องต้องรอให้ป่าออกก่อน
ไม่ออก รอให้ป่าออก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงมาทำให้อ่ะ
จ้ะ
กรมชลประทานเขาคงมาเอาออกให้
เขามาเขามาแล้วเขาเข้าออกไม่ได้เขามาลำเดียว
อ๋อค่ะ
เขาออก
ตอนนี้ก็มี
เขาออกจะมาใหม่
อ๋อ ตอนนี้มีที่ท่านี้มีเรือเยอะไหมคะ
มีเยอะอยู่ แต่มันลงไม่ได้แต่ถ้าไปท่าชะแลรู้จักท่าชะแลไหม
รู้จักค่ะ อันนี้มาแนะนำท่าเรือให้ พอดีทำ YouTube อยู่อะค่ะ
โอ้
ก็เลยมาถ่ายก็มาแนะนำท่าเรือ
จ้ะ
ก็เลยมาถ่ายโนนน้ำย้อยนี่มีอ่าเรือเยอะไหมอะไรพวกนี้เผื่อใครเขา
มี มีอยู่เยอะ แต่ตอนนี้มันลงไม่ได้
ค่ะ ก็เรือ
เขาก็บางคนเขาก็ไปตะท่าชะแล
อ๋อส่วนมากจะไปท่าแชแล
จ้ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรือเล็กเนาะ
เป็นเรือเล็ก
เป็นเรือเล็กค่ะ เรือใหญ่มีไหมคะ พวกเรือ
มีพวกเรือใหญ่
อ๋อค่ะ ค่ะ
มีที่เต้น
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายท่าเรือหน่อยนะคะ
อ่า
ค่ะ นี่เราพาเดินดูท่าเรือ ดูเรือกันก่อนนะคะ ตอนนี้เรือยังลงไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือโนนน้ำย้อยนะคะ เป็นท่าเรือทะเลบัวแดง อ่า ท่าแรกนะคะ ที่เรามาถึงทางด้านทิศตะวันออก เราเริ่มต้นมาจาก อ่า สะพานข้ามลำน้ำปาวทางฝั่งบ้านน้ำแบกแล้วเราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราจะมาถึงท่าเรือทะเลบัวแดงของบ้านโนนน้ำย้อยนะคะ เป็นท่าแรกนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือตรงเนี้ยมันทึบมากเลย มันเป็นป่าแล้วเรือมันออกไม่ได้นะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้บัวบัวยังบานไม่เยอะนะ ก็จะมีเรือเล็กนะคะ เรือเล็ก เรือเล็กแล้วก็เรือใหญ่ยังไม่ลงนะ เรือใหญ่ก็จอดอยู่ เรือใหญ่ก็อยู่บนฝั่งอยู่นะ ยังไม่ได้เอาลง แล้วก็เรือเล็กก็จอดเทียบอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอนะคะ รอน่าจะเป็นอ่า ของ กรมชลประทานนะคะ เดี๋ยวเขาก็คงมาเอาออกให้ แล้วก็ก็จะมีเรือเรือพาเราไป อ่า ล่องทะเลบัวแดงทางฝั่งนู้นกันนะคะ ขับ ตรงไป นะคะ ตรงนี้ ก็ คนก็ยังไม่อ่าไม่น่าจะเยอะนะ ส่วนมากคนเขาจะไปขึ้นที่ฝั่งบ้านชะแลกันนะคะทุกคน แต่ตรงนี้ก็ขึ้นได้ แต่ว่าเราก็จะนั่งเรือไปออกไปอีกไกลอยู่เหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็ยังทึบอยู่นะ แต่เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นน้ำข้างล่างเป็นน้ำแต่มันมีจอกแหนขึ้นเพียบเลย ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ท่าเรือทะเลบัวแดงท่าที่หนึ่งนะคะ ก็คือท่าของบ้านโนนน้ำย้อยนะคะ ตอนนี้เรือยังออกไม่ได้เพราะว่าน้ำเปล่าเต็มไปด้วยจอกแหนเยอะมาก ต้องรอกรมชลประทานนะคะ ต้องรอ ทางฝั่งผู้ที่เขามีส่วนรับผิดชอบนะคะ มาเอาตัวเนี้ยเอาป่าพวกเนี้ยออกไปก่อน เรือถึงจะพาเราออกไปที่ ทะเลบัวแดงได้นะคะ ตอนนี้ก็บัวยังบานไม่เยอะเลยนะคะ ก็ยังไม่หนาวมาก แล้วก็ยังไม่ได้เปิดทำพิธีเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวนะคะ ก็คงจะเป็นช่วงมกราคมนะคะ เรือก็ ตรงนี้ก็น่าจะออกไปได้ แล้วก็บัวก็น่าจะบานเยอะนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ พาทุกคนเดินลง ลงมาดูท่าเรือทะเลบัวแดงท่าที่หนึ่งที่เรามาถึงก่อนนะคะ ทุกคน ค่ะ เรือโนนน้ำย้อยนะคะ ขับมาเรื่อยๆนะคะ
ฟ้าสีครามยามเช้าแสนสดใส
เดี๋ยวเราไปท่าต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ท่าที่หนึ่งนะคะ
ลมพัดไว้เบาๆผ่านหนอง
ท่าแรกจากด้านทิศตะวันออกนะ เดี๋ยวเราไปท่าถัดท่าเรือทะเลบัวแดงต่อไปก็จะเป็น
กลิ่นดอกบัวแดงบานทั่วสายทา
ของ บ้านแชแลแล้วนะคะ
ง
ท่าเรือแชแล
งามเกินคำบรรยายให้ใจล่องลอย น้ำสะท้อนแสงตะวันระยิบ ภาพสวรรค์ดังอยู่ตรงนี้ น้องหานที่รักงามดังฝัน ดอกบัวสีแดงเรียงร้อยเป็นพัน สายน้ำเย็นช่ำกับฟ้ากว้างไกล ฉันอยากหยุดเวลาไว้
อีกหนึ่งกิโล อ๋อไปบัวแดง ไปทะเลบัวแดงหนึ่งกิโล
ที่นี่